สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูรถเกี่ยวป๋าเหลาครับ <laughs> ก็ขอคำนิยามครับ จากเล่นรถใหญ่มา15 ปีนะครับ ปีนี้ขายรถใหญ่ครับ ซื้อคูโบต้า 70 นะครับ คันนี้ก็ ต้องมี300,000 กว่ามั้งเนี่ย คันนี้เอามา300,000 กว่านะครับ มาธรรมดาได้หน่อยๆสิ ก็ผมไม่รู้แกหลายคนนะครับเนาะ FC หลายคนทักมาว่า เดี๋ยวแกก็จะรู้สึกเสียใจครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ได้ ผมก็บางทีบางมุมมองผมก็ชอบนะ บ่ฮู้นะ เอาตรงๆว่ามันเป็นหยังอะ คูโบต้าเกี่ยวใส่ฝนเขาก็ให้เกี่ยว เกี่ยวแต่เช้าเขาก็ให้เกี่ยว ยามคืนเขาก็ให้เกี่ยว ผมก็ไม่รู้เป็นอะไร แล้วก็เขายืนๆเขาก็ให้เกี่ยว เขาว่าคูโบต้ากินเขาล้มบ่ดี เขาก็หาเกี่ยวแต่เขายืนๆ เขายืนๆมันก็ง่ายเลยครับ มันก็บ่ได้ หนักตู้ มันก็เกี่ยวง่าย มันก็แล่นตัดเอาแตดเอา มันก็บ่ยากเลย เนี่ยข้อดีครับ ข้อดี ส่วนช่วงล่างก็เดิมๆครับ เดิม บางคนบอกว่าถ้าจะไปทำหมดเกือบแสน ก็จักบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง ถ้าเปลี่ยนแล้วก็อัดจระบีบ่อยๆ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ ก็ เนี่ยครับ หลายคนที่บอกว่ามันพังก็ จระบีมันบ่ได้อัด นี่ผมก็ ไม่ถนัดเรื่องนี้ครับ รถจักชั่วโมง อุ้ยอุ้ยไฟแจ้งเสยเลยนี่ เจ้าเชื่อบ่นี่100 กว่าชั่วโมง เชื่อไหมนี่ 165.7 HR หลายคนที่เอาไปทำก็ ซื้อมาก็ต้องทำนะครับ เท่าที่ กูรูเขาแนะนำมานะครับ ใครที่ซื้อเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับ 1ขยายปาก ทำไมถึงขยาย ทำไมถึงต้องขยายปาก นี่เราจะให้ดูครับ จะเห็นปากกับล้อบ่ ปากกับล้อยางล้อแท็กอะ มันจะแทบเสมอกันนะครับ ถ้ามันตัดไม่หมด หรือเจอขี้ตมเจอเล่น หรือใครชอบเลี้ยวกินก็จบครับ ไม่ได้ครับ มันเหยียบเข่า สาเหตุที่ คนต้องขยายปาก ถ้าโน้มกินเลี้ยวกินมันจะเหยียบเลยนะครับ มันจะเหยียบข้าว เนี่ยขอบแท็ก แท็กกับปากมันแทบจะเสมอกัน ข้อเสีย สองทำเกลียวดัน ทำเกลียวดัน สาม บางคนก็ทำลูกดาวแบบรถใหญ่ แบบนี้ไม่ดีเขาว่าไม่ดีผมก็ ไม่ถนัดเลยครับไม่ถนัด แล้วก็ถ้าไม่มีเกลียวดันเจอล้มเจอเปียกมันจะชอบพันโม่ นี่ป๋าเราก็ว่าจะจัดอีกประมาณสัก ต้องมีครึ่งแสนโม่ใหม่นะครับโม่ใหม่ แล้วก็ทำอะไรบ้างครับ คอ ไม่ใช่คอสปริง เห็นปะ คอข้าง ไม่ใช่คอสปริงครับนะ เห็นไหม นะ มันไม่ใช่คอสปริงก็คือถ้ากินเยอะมันก็จะแน่นแล้วก็จะหนีบ สายพานคอก็จะไหม้สายพานคอขาดบ่อยนี่ข้อเสียนะครับข้อเสีย <laughs> เอาตรงๆนะป้ายแดงทั้งคันอ่ะคนที่เขาเล่นจริงๆอ่ะเขาจะทำเขาจะโมครับไม่งั้นมันเกี่ยวไม่ได้ บางคนก็บอกว่าเดิมๆก็เกี่ยวได้ไม่เป็นไร ตัวนี้ก็ ไม่รู้ได้ครับ เฮ็ดจังเนี่ยล่ะ บางคนแก้แม้กระทั่งองศาใบมีดแก้องศาใหม่เปลี่ยนดาวใหม่ขยายปากเปลี่ยนโม่ใหม่ บางคนก็เปลี่ยนเป็นคอใหญ่ครับโซ่คอ80เท่ากับรถใหญ่ เปลี่ยนชุดสเตอร์คอแล้วทำเป็นคอสปริงคอสปริง คอใหม่ เปลี่ยนสายพาน เปลี่ยนสายพานตู้เป็น3เส้น แล้วก็เปลี่ยนฝาตู้ ฝาตู้ก็จะหนุนขึ้น2นิ้วตามหลักหรือ2นิ้วหรือนิ้วครึ่งไม่มั่นใจ ฝาตู้ก็จะเปลี่ยนใหม่ มันคือเหตุหลายแต่วันนี้ <laughs> นี่คือ หลักการโมของคูโบต้านะครับคนที่เขาจะโมจริงๆอ่ะ ไล่เบาก็จะมีสาขาช่างเทคนะครับช่างเทคเขาจะไล่เบา คำว่าไล่เบาก็คือว่า แต่งน้ำหรือเปล่าแต่งน้ำแล้วก็ยกฝาตู้ขึ้น เพราะว่า มันจะเป็นฝาโค้งมาเนี่ยเห็นปะสังเกตฝานะ ก็จะหนุนให้มันสูงขึ้นก็คือจะมี ช่วงให้มันละให้มันฟาด ให้มันส่งไม่ให้มันหนีบเยอะตู้จะได้เบาประมาณนี้ แล้วก็ตะแกรงก็ต้องโมใหม่ โอ้ซื่อๆซะเกือบทั้งคันครับต้องโมครับก็สายคูโบต้าเขารู้กันนะครับเขารู้กันหมด เดี๋ยวมาดูปีนี้ว่า ป๋าเราจะรู้สึกไงจากเคยใช้แต่รถใหญ่มาเล่นรถเล็ก ป๋าเราบอกว่าให้เหตุผลหลักๆเลยครับ กูแล่นลงเทเลอร์กูก็ได้เกี่ยวกูบ่ต้องกางอุ้มบ่ต้องตั้งท่อยากนี่ครับจริงๆครับ เหนื่อย แล้วก็เดินไปไหนก็นิ่มครับ มันเป็นแท็กยางครับ แท็กยาง ก็จะประมาณเนี้ย สำหรับเซียนอ่ะเอาในสาย FC นะครับ ทั้งคันนี่ต้องทำอะไรบ้างครับ คอมเมนต์กันเข้ามาครับเผื่อคนที่เล่นกัน แล้วก็เดิมๆ ถ้าเกี่ยวล้มน้ำตู้มันจะตันบ่อย ข้าวมันจะไม่ออกครับ มันจะวนติดกับซี่รอบนะครับ มันจะเปียกติดกับซี่รอบ แล้วก็ซี่รอบมันก็จะตันนู่นมันออกดากให้เบิดเลย ถ้าเป็นล้มน้ำนะ ถ้าเกี่ยวล้มน้ำนะ มันก็จะมีปัญหาประมาณเนี้ยเท่าที่ผมสัมผัสมานะ ผมเคยไปเข็นข้าวกับเขา ไปเข็นกระสอบครับ เจอลมใส่น้ำนั่งทั้งวันข้าวยังไม่ได้สักกระสอบเลย มันจะออก มันต้องลูบบ่อยๆ นี่ก็เป็นแต่การตลาดเขาดีครับ ซื้อง่ายขายคล่อง เนี่ย สภาพนี้300,000กว่า ฝ่าเราจะเอามาอีกคันนะครับเนี่ยพูนเดี๋ยวคนเอาดากแหลมมาอย่าว่านี่เห็นบ่นี่ดากแหลมนี่ ช่างนุเซอร์วิสตูดแหลมครับเป็นตูดแหลมเดี๋ยวมาเจอสุดคอนเทนต์ของป๋าเหลาว่าจะมีความรู้สึกยังไง หลังจากที่ได้ใช้รถเล็กแล้วใช้รถใหญ่ แต่มุมมองผมก็ยังนึกอยากได้เลย บางทีมันก็โพดโพดรถใหญ่เกี่ยวข้าวล้มได้หาเขาแต่รถไปเกี่ยวเขาล้มเขายืนๆแล้วว่าเขาก็เกี่ยวปีนมันก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเอาเดี๋ยวรอติดตามคันต่อไปของป๋าเหลาจะซื้อรถใหญ่ไหมให้ FC ทายเข้ามาป๋าเหลาจะซื้ออีกคันไหมหรือจะซื้อแค่คูโบต้ารอติดตามครับ